สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่เหมียวอีกแล้วนะคะ จากช่อง ฟอร์ดแต่งสวยค่ะ รถด้านหลังของแม่เหมียวนะคะ เป็นรถรุ่นสปอร์ต สี่คูณสี่ เกียร์ออโต้ค่ะ ราคานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่งหล่ออะไรกันบ้าง เดี๋ยวพาไปชมทีละจุดเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจังหน้า Raptor วี หก ตัวหนังสือนูนขึ้นมาจากหน้าตัวรถเป็น สาม มิติแบบนี้นะคะ สวยมากๆ มาพร้อมกับไฟ ด้านบนนะคะทำเป็นสีส้ม สาม ดวงแบบนี้ค่ะถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นไฟหน้ารูปตัว C Cam แบบนี้ ติดตั้งครอบไฟให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ ตรงนี้เลย ใหญ่มากๆ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวกันชนหน้าเหล็ก HAMER รุ่น King Series ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Double Light สอง step นะคะ ดวงหนึ่งค่ะ เป็นไฟเลี้ยวและไฟหรี่ในตัว ดวงหนึ่งนะคะ เป็นไฟตัดหมอกนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นห่วงโอเมก้าลากจูงทำเป็นสีแดงแบบนี้นะคะสวยมากๆเลย รองรับน้ำหนักได้ถึง สามจุดห้า ตันเลยทีเดียวนะคะสำหรับห่วงตัวนี้ ด้านหน้าว่าหล่อแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะพาไปชมด้านข้างกันค่ะ ว่าตัวด้านข้างเนี่ยหล่ออะไรบ้างนะคะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ Offset ลบสี่สิบสี่ นะคะ รัดเป็นยาง Lenso อาร์ ที เอ็กซ์ นะคะ ก็คือเป็นดอกยาง อาร์ ที ซีรีส์ยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ สองศูนย์ นั่นเองเอ่อความโดดเด่นของยาง Lenso เขานะคะ ตัวนี้จะเป็นรูปตัว L เลยนะคะ อยู่ตรงริมขอบยางแบบนี้ ด้านในนะคะ อัปเกรดเป็นปีกนกปรับองศา วาย โอ เอ็น จี สีแดงเด่นๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มความสมดุลของตัวรถ และป้องกันการกินหน้ายางในอนาคตนะคะ รถคันนี้ยกความสูงขึ้น สอง นิ้วด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ ว่าด้านข้างนะคะ เสริมหล่ออะไรมาอีก อ่ะ ตัวนี้นะคะ อัปเกรดเป็นบันไดข้าง HAMER รุ่น Shadow นะคะ ตัวนี้เนี่ยแทบจะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของ Ford แล้วนะคะ เพราะลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนแทบทุกคันเลยทีเดียวนะคะ บันไดข้างนะคะ ตรงกลางของเขาก็จะมีคำว่า HAMER ตรงนี้สีแดงสวยมากๆเลยนะ เบ้ารองมือจับนะคะ คิ้วกันศาสตร์ราวหลังคา แม่เหมียวติดตั้งเพิ่มเติมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูภายในรุ่นสปอร์ตว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะอ่ะ เริ่มจากแผงประตูก่อนเลยจ้า แผงประตูนะคะจะเป็นสีดำค่ะ เดินด้ายสีเทาแบบนี้ตรงนี้เป็นที่เปิดนะคะ ตัวควบคุมเกี่ยวกับกระจก central lock ค่ะ เอ่อ ควบคุมระบบไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็น push start ค่ะ หน้าปัดนะคะ แล้วก็ตัวนี้พวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถัดไปนะคะก็จะเป็นจอกลางค่ะ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ขยับลงมาจะเป็น Wireless Charger พร้อมกับตัวโหมด ปรับการขับขี่และเกียร์ออโต้ หก สปีดเลย ด้านในนะคะเป็นเบาะหนัง ทั้งคัน นะสำหรับรุ่นสปอร์ต ให้เป็นเบาะหนังทั้งคันเลยอะแล้วเรามาดูด้านท้ายกันบ้างค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ เป็น roll bar HAMER รุ่น Warrior เป็น roll bar ทรง A แบบนี้ข้างๆนะคะ จะเป็นลายรังผึ้งค่ะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามด้านบนนะคะ และไฟ สปอตไลท์เป็นไฟถอยแบบนี้ให้สองดวงสองฝั่งเลยสว่างมากๆสำหรับตัวนี้นะคะครอบไฟหน้าไปแล้วครอบไฟท้ายก็มาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวครอบไฟท้ายเนี่ยพี่ๆต้องเอ่ออาจจะสงสัยว่าเราติดตั้งกันทำไมเพื่อเพิ่มความคมชัดความกลมโตของดวงไฟนั่นเองค่ะถัดมานะคะเป็นครอบฝาท้ายแบบเว้าโลโก้ค่ะตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี เนี่ยทำเป็นสีดำด้านตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำเงานะคะสวยมากๆเลยค่ะและที่พลาดไม่ได้ค่ะขยับลงมาด้านล่างอีกนิดนึงนะคะตัวนี้เป็นกันชนท้ายเหล็ก HAMER รุ่น Nova Series นะคะเป็นกันชนท้ายเหล็กที่มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์สองดวงเท่ากับว่าเวลาไฟติดนะคะจะติดทั้งด้านล่างและด้านบนเลยอ่ะตัวนี้นะคะเป็นห่วงโอเมก้าลากจูงสีแดงแบบนี้เด่นๆตัดกับตัวรถสุดๆเลยนะคะรองรับน้ำหนักได้ถึงสามตันเลยทีเดียวเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวสปอร์ต สี่คูณสี่ นะคะรุ่นสปอร์ตเนี่ยที่จริงแล้วเขามีรุ่นย่อยอีกก็เป็นรุ่นขับสองเกียร์ธรรมดานะคะจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเกียร์ออโต้ค่ะ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทและ สี่คูณสี่ เกียร์ออโต้นะคะ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทอยากได้รุ่นไหนเอาไปแต่งเหมือนกันได้หมดทุกรุ่นเลยนะคะถ้าสนใจรถแบบนี้สามารถไปดูรีวิวเพิ่มเติมได้ที่เพจฟอร์ดแต่งสวยนะคะหรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สี่หกเก้า ห้าสี่หกหนึ่ง ค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่หกเก้า ห้าสี่หกหนึ่ง นะคะเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะคะและอย่าลืมนะคะแม่เหมียวมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่และส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะถ้าเกิดว่าอยากได้รถเฟี้ยวๆอย่าลืมทักหาแม่เหมียวนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย